สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ EP นี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังกันเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก
ซิมสันพูซีเผยตั้งเป้าติดทีมชุดใหญ่ซิตี้ซีซั่นหน้าจามายซิมสันพูซีกองหลังดาวรุ่งของแมนซิตี้ออกมาแสดงความชัดเจนถึงความทะเยอทะยานในเส้นทางลูกหนังหลังทำผลงานได้อย่างโดดเด่นมีส่วนช่วยพาทีมซิตี้U21 คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 2 ในฤดูกาลที่ผ่านมาว่าพร้อมแล้วที่จะพิสูจน์ตัวเองเพื่อติดทีมชุดใหญ่ของเรือใบสีฟ้าโดยเขาได้กล่าวว่าผมทำทุกอย่างที่ต้องทำไว้กับทีมU21 มาหมดแล้วและตอนนี้ผมเองก็ต้องการที่จะลงเล่นในทีมชุดใหญ่ของแมนซิตี้ นี่นะครับทางด้านจาไมซิมสันนะครับ ก็คือต้องการที่จะก้าวขึ้นไปสู่ทีมชุดใหญ่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ให้ได้ในอนาคตนะครับซึ่งอันนี้นะครับก็ต้องขึ้นอยู่กับผลงานการซ้อมด้วยนะครับเป๊ป กัวเดียล่านะครับก็จะมองทุกคนนะครับจะเก็บรายละเอียดทุกอย่างนะครับและแน่นอนว่าอนาคตของน้องจะสดใสในแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างไม่ต้องสงสัยเลยมาดูข่าวที่ 2 กันต่อไลเดอร์จ่อเป็นสมาชิกใหม่ซิตี้หลังมิลานไฟเขียว 65 ล้านยูโรแมนเชสเตอร์ซิตี้ตอนนี้นะครับใกล้ปิดดีลคว้าตัวทางด้านทินจานี่ไลเดอร์มิดฟิลด์ตัวเก่งของเอซีมิลานหลังสโมสรดังอิตาลีเตรียมที่จะตอบรับข้อเสนอครั้งที่ 3 ของแมนซิตี้มูลค่าราว 65 ล้านยูโรและยอมรับว่าดาวเตะทีมชาติเนเธอร์แลนด์วัย 26 ปีรายนี้เตรียมย้ายสู่เอติฮัดสเตเดียมในไม่ช้าทางด้านไลเดอร์นะครับเขามีจุดเด่นนะครับก็คือการควบคุมจังหวะของเกมความแข็งแกร่งในแดนกลางและการเชื่อมเกมรุกอย่างชาญฉลาดและดีนี้นะครับอาจจะเป็นจิ๊กซอว์สำคัญของเป๊ป กัวเดียล่าในฤดูกาลหน้าอย่างแน่นอนนะครับมาดูข่าวต่อมาข่าวที่ 3 ซิตี้เริ่มฉากเจรจาคว้าแซกี้เป้าหมายเลข 10 แทนที่ KDB ล่าสุดนะครับทางด้านโรมาโน่นะครับได้รายงานยืนยันนะครับบอกว่าตอนนี้แมนซิตี้ได้เดินหน้าเข้าสู่โหมดเจรจาอย่างจริงจังในเบื้องต้นกับทางด้านโอลิมปิกลียงนะครับเพื่อคว้าตัวทางด้านลายานแซกี้เพลย์เมเกอร์ตัวเก่งวัย 21 ปีเข้ามาเสริมทัพในตำแหน่งหมายเลข 10 ที่ว่างจากการอำลาของเควินเดอบรอยน์โรมาโน่นะครับได้บอกว่าแซกี้เนี่ยถูกวางไว้เป็นตัวเลือกเบอร์ต้นๆของเป๊ป กัวเดียล่าคู่กับมอร์แกนชิปไว้จากนอตติงแฮมฟอเรสต์โดยนักเตะชาวฝรั่งเศสเองก็ทราบถึงความสนใจของเรือใบสีฟ้าเช่นกันนอกจากนี้นะครับฟุตบอลเมกาโตเปิดเผยว่าดีนี้นะครับจะแล้วเสร็จเร็วๆนี้โดยนักเตะจะมีค่าฉีกสัญญาอยู่ประมาณ 20-25 ล้านปอนด์นะครับถือว่าเป็นราคาที่ไม่แพงเท่าไหร่นะครับสำหรับนักเตะอายุน้อยและมีความสามารถขนาดนี้แล้วก็ต้องมาดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าแมนซิตี้คว้าตัวเจ้าตัวกันมาได้นะครับเจ้าตัวนะครับจะแสดงผลงานให้กับแมนซิตี้ ได้ชื่นชมได้ดีเท่าเควินเดอบรอยน์หรือใกล้เคียงเควินเดอบรอยน์หรือไม่ในอนาคตมาดูข่าวต่อมา อองลีสกิดโดกูไม่ต้องเลี้ยงทุกครั้งก็เปิดบอลดีได้เทอรี่อองลีอดีตกองหน้าระดับตำนานออกโรงแนะนำทางด้านแข้งรุ่นน้องอย่างเทเรมี่โดกูปีกจอมกระชากของแมนซิตี้ว่าควรเล่นให้สมดุลไม่จำเป็นต้องเลี้ยงผ่านคู่แข่งทุกครั้งก็เปิดบอลให้ดีได้เขาได้กล่าวถึงโดกูว่าการเล่นฟุตบอลที่ดีไม่ใช่แค่การเลี้ยงหลบคู่แข่งให้ได้ตลอดแต่ต้องรู้จังหวะว่าต้องเล่นในแบบไหนในจังหวะไหนให้สมดุลเหมือนกับการทำอาหารคุณไม่จำเป็นต้องเลี้ยงผ่านใครเสมอไปเพื่อเปิดบอลให้แม่นยำคุณก็สามารถเปิดบอลดีได้นี่นะครับก็เป็นการแนะนำนะครับจากกองหน้าระดับตำนานอย่างเทอรี่อองรีนะครับมาดูข่าวสุดท้ายของ EP นี้สโคฉีกิลิตต้องย้ายแนะพิจารณากับวิลล่าพอสโคมิดฟิลด์ระดับตำนานของทีมชาติอังกฤษกล่าวกับ TNT Sport มองว่าถึงเวลาแล้วที่แจ็คกิลิตต้องย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้หลังแข้งทีมชาติอังกฤษวัย 29 ปีเป็นแค่ตัวสำรองมาโดยตลอดในระยะหลังโดยแนะว่าการกลับไปแอสตันวิลล่าก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจในซัมเมอร์นี้เขาได้กล่าวถึงแจ็คกิลิตว่าผมคิดว่าการที่แจ็คกิลิตไม่ได้ถูกส่งลงเล่นในเกมชิงชนะเลิศ FA คัพนั้นแสดงให้เห็นแล้วว่าถึงเวลาที่เขาต้องจากไปเขาต้องย้ายทีมและปลุกพลังในเส้นทางอาชีพของเขากลับมาอีกครั้งเราทุกคนรู้ว่าเขาเป็นนักเตะที่ดีแค่ไหนในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาทุกอย่างดูขึ้นลงขึ้นลงการได้เห็นเด็กหนุ่มอย่างไอชวิลีลงเล่นในเกมชิงชนะเลิศก่อนเขาก็เหมือนกับเป็นการชกหน้ากิริตแล้วนั่นคงทำให้เจ็บปวดผมคิดว่ายินดีกับทั้งสองฝ่ายหากเขาจะย้ายออกจากทีมนี่นะครับเป็นคำกล่าวของจากพอลสโคนะครับที่ได้พูดถึงแจ็คกิริตนะครับว่าถึงเวลาที่แจ็คกิริตนะครับจะต้องพิจารณาตัวเองนะครับแล้วก็อาจจะย้ายกลับวิลล่านะครับเป็นทางเลือกที่ดีมากและก็เหมาะสมมากในตอนนี้เพื่อที่จะดึงเอาความสามารถแล้วก็ดึงศักยภาพของเขาที่มีออกมาใช้งานให้ได้เพราะว่าเขารู้ว่าแจ็คกิริตนะครับมีดีแค่ไหนเอาละครับสำหรับข่าวใน EP นี้นะครับแอดมินก็ได้นำมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้ามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันมาหน่อยนะครับใน EP นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเราพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ